ภพภูมิที่รับทานได้ มีพราหมณ์ท่านหนึ่งถามพระพุทธเจ้าว่า พวกข้าพเจ้าถวายทานให้แก่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว อยากทราบว่าทานนั้นจะไปถึงพวกเขาหรือไม่ และพวกเขาจะได้รับหรือไม่ พระพุทธเจ้าทรงตอบว่า พราหมณ์ ทานนั้นจะไปถึงในบางกรณี ฐานะ และไม่ไปถึงในบางกรณี อฐานะ พราหมณ์จึงถามต่อว่า อะไรคือกรณีที่ทานไปถึงและไม่ไปถึง พระพุทธเจ้าทรงอธิบายว่า กรณีที่ทานไปไม่ถึง อฐานะ ถ้าญาติที่ล่วงลับไปแล้ว ไปเกิดในนรก เพราะทำกรรมชั่ว เช่น ฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ หรือมีความเห็นผิด พวกเขาจะได้รับผลกรรมเป็นอาหารของสัตว์นรก ทานที่อุทิศไปจะไปไม่ถึง ถ้าไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน พวกเขาก็จะได้รับอาหารตามธรรมชาติของสัตว์นั้น ทานที่อุทิศไปก็ไปไม่ถึง ถ้าไปเกิดเป็นมนุษย์ พวกเขาก็จะได้รับอาหารตามปกติของมนุษย์ ทานที่อุทิศไปก็ไปไม่ถึง ถ้าไปเกิดเป็นเทวดา พวกเขาก็จะได้รับอาหารทิพย์ตามปกติของเทวดา ทานที่อุทิศไปก็ไปไม่ถึง กรณีที่ทานไปถึง ฐานะ ถ้าญาติที่ล่วงลับไปแล้วไปเกิดเป็นเปรต พวกเขาจะได้รับอาหารตามปกติของเปรต หรืออาจได้รับอาหารจากทานที่ญาติในโลกมนุษย์อุทิศให้ และดำรงชีวิตอยู่ด้วยทานนั้น